เราไม่เคยคิดมาก่อนว่า AI จะทำได้ถึงขั้นนี้ ตอนนี้ AI เป็นคนที่สร้าง เราเห็นปลายทางแล้วว่า AI มันจะฉลาดตั้งมาก วันนี้เราต้องเริ่มมาคิดแล้วนะครับว่าเราจะควบคุมมันยังไงไม่ให้ทำร้ายมนุษย์ AI ถ้าเอาข้อมูลส่วนบุคคลไปเลินไปใช้โดยที่ไม่ขอเจ้าของข้อมูล ก็จะเป็นเรื่องที่สร้างความเสียหายนะสร้างอันตรายให้กับเจ้าของข้อมูล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Budding เทคใหญ่ใกล้ตัว หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ไกลตัว วันนี้บัดดี้หลินจะมาเป็นตัวแทนของผู้ใช้ AI แล้วก็ผู้ใช้เทคโนโลยีทั่วไป ในการมาทำความเข้าใจว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยง่ายกว่าที่คิด แล้วก็วันนี้นะคะ หลินอยู่กับบัดดี้เป้งค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมบัดดี้เป้งนะครับ Co-founder ของ TechBudding ครับ
วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องของสิ่งที่มันเป็น hot topic อยู่ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะพูดว่า เอ๊ะ การมาของ AI เนี่ยมันจะทำให้แบบเป็นอันตรายต่อเราหรือเปล่า อย่างหลินเนี่ย หลินเองก็ถือว่าเป็นผู้ใช้ AI คนหนึ่ง
ฮะ
ทำธุรกิจเรื่องของ wellness เราก็เออรู้สึกว่า AI เนี่ยมันก็มีประโยชน์หลายอย่าง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ทุก ๆ คนพูดมันก็เลี่ยงไม่ได้เนาะว่าการมาของเทคโนโลยีเนี่ยมันจะมีอันตรายต่อพวกเรายังไงบ้าง ก็เลยอยากจะขอความรู้พี่เป้งนิดนึงว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ AI คืออะไร แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อเรายังไงได้บ้าง
โอเคครับ AI จริงๆก็ไม่ได้เพิ่งมีนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่มีอยู่กับมวลมนุษยชาติมาร่วมเกือบจะเจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบ ปี นานมาก
ใช่ ใช่ แต่ว่าเราอาจจะเพิ่งได้สัมผัส
อืม
แล้วก็เริ่มมีกระแสที่สร้าง Impact กับชีวิตเราจริงๆเนี่ยที่เห็นได้ชัดเนี่ยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ
ใช่
จริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปประวัติศาสตร์ของ AI เนาะ AI มาจากคำว่า Artificial Intelligence นะครับหรือภาษาไทยเนี่ยใช้คำว่าปัญญาประดิษฐ์นะครับก็คือปัญญาที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นเพื่อให้คิดเหมือนมนุษย์นะครับหรือว่าสมองคนนะเพราะฉะนั้นยุคแรกๆเนี่ยอาจจะคิดได้มีความซับซ้อนไม่ได้มากนะเป็นเขาเรียกว่า rule based AI นะครับอาจใส่ logic ใส่ตรรกะให้มันว่าเงื่อนไขเป็นอย่างนี้ให้ทำอย่างนี้นะเพราะฉะนั้น AI รุ่นแรกก็เล่นเล่นหมากรุกได้คิดแก้ปัญหาสมการทางคณิตศาสตร์อะไรอย่างนี้ได้พอยุคที่สองนี่เขาเรียกว่ายุคอ่า Machine Learning Machine Learning เนี่ยประมาณสักปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึงประมาณปี สองพัน ยุคที่ AI เริ่มเรียนรู้ pattern ของข้อมูลจำนวนมาก
อืม
นะครับและสามารถจะเข้าใจสามารถจะ assume assumption ต่างๆนะครับบนพื้นฐานของข้อมูลเหล่านั้นได้ ก็สามารถจะให้คำตอบให้ insight มนุษย์ได้ ช่วยให้มนุษย์ไม่ต้องคำนวณหรือว่าหา pattern จากข้อมูลขนาดใหญ่นะครับมนุษย์ก็ได้เอาคำแต่อาจจะยังมีการโต้ตอบกับ AI ได้ยังไม่ได้เยอะมาก ยุคที่สามเนี่ยตั้งแต่ยุคปี สองพัน ขึ้นมาจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นยุคที่เขาเรียกว่า Deep Learning ก็มีการคิดโมเดล AI ตัวหนึ่งที่เรียกว่า Neural Network Neural Network ก็เหมือนกับการคิดการศึกษา ให้กระบวนการคิดศึกษาว่ามนุษย์เนี่ยมีกระบวนการคิดยังไงมาถอดนะครับเป็นกระบวนการคิดของคอมพิวเตอร์
อ๋อเหมือนกับจำลองระบบการทำงานของประสาทของมนุษย์
ของสมอง Neural Network ใช่ครับ
อ่าในการที่จะประมวลผลออกมาให้ได้
ใช่ ยุคนี้เขาเรียกว่า Deep Learning AI ก็จะเริ่มมีความคิดที่ซับซ้อนได้มากขึ้นเขาเรียกว่าเริ่มมีหู เริ่มมีตา เริ่มมีสมองนะครับถ้าเรื่องใกล้ตัวเลยก็เช่น AI ที่พวก face recognition นะครับหรือว่า object detection สามารถจะจำแนกว่านี่คือเก้าอี้ อันนี้คือคือกล้องนะครับ อันนี้คือคน อันนี้คือคนเพศหญิง อันนี้คือคนเพศชาย ผมว่าทุกคนคงเล่นโซเชียลมีเดียเช่น TikTok Facebook ไอ จี นะฮะ เริ่มเรียนเรียนรู้พฤติกรรมของเรานะครับ แล้วก็เวลาเราไป search อะไรที่มีความใกล้เคียงกับเรื่องเหล่านั้น ก็สามารถจะยิง
มันก็จะมาเต็มฟีดเลย
ad ใช่ อันนี้คือการเรียนรู้พฤติกรรมของเรา แล้วและสามารถที่จะเขาเรียกว่า recommendation system หรือว่าบางคนอาจจะชอบดูสตรีมมิ่งออนไลน์
อืม
เช่นพวก Netflix เอ๊ะทำไมพอเราดูเรื่องนี้แล้วเรามีได้รับการแนะนำจาก Netflix ในเรื่องที่เราอาจจะชอบหรือสนใจร่วมกัน อะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือซื้อของออนไลน์ Shopee Lazada Amazon ต่างๆ ที่เราที่เขาสามารถจะโชว์แพ็กเกจนะครับ หรือว่า bundle ของของคู่สินค้าเนี่ยที่คุณอาจจะ match แล้วก็มีโอกาสในการซื้อมากขึ้นนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น AI ในยุคที่ สาม
อืม
จริงๆ เราอยู่กับเหล่านี้มาสักพักหนึ่งแล้วเราอาจจะไม่รู้ แล้วก็อาจจะไม่เป็นเป็นเป็นกระแสเหมือนในยุคปัจจุบันที่เรียกว่า Generative AI ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ที่เริ่มมีเขาเรียกว่า ChatGPT นะครับของค่าย
อืม
OpenAI มันจะเป็น AI ยุคที่ สี่ ที่ไม่ใช่ AI แค่คิด หรือว่ามีประสาทสัมผัส เช่นตาแล้วก็หู สามารถจะเข้าใจสิ่งที่เราพูด สามารถจะจำแนกสิ่งที่เห็น มีสมองในการคิดในระดับหนึ่ง ตอนนี้ AI เริ่มสร้างเองได้แล้ว เหมือน ChatGPT เราแค่ prompt มันสามารถสร้างได้แม้กระทั่งภาพ สร้างแม้กระทั่งวิดีโอ เราไม่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่า AI จะทำได้ถึงขั้นนี้ ตอนนี้ AI เปลี่ยนจากเป็นผู้ช่วยคิดเป็นคนที่สร้าง การ adopt หรือการนำไปใช้ของ AI จึงเกิด mass adoption หรือการใช้ในหมู่มากเนี่ยเร็วมาก
โอ้โหมิน่าล่ะคือมันเลยเป็นกระแสกันมากเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเรื่องของการใช้ AI เนี่ยอยู่ในนักพัฒนาโปรแกรมนักพัฒนาซอฟต์แวร์
ครับ ใช่
พวกที่อยู่ทำงานในฝั่งเทคโนโลยีเท่านั้นแต่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในมือทุกคนซึ่งแบบตรงนี้เนี่ยมันก็เลยน่าจะเป็น
ฮะ ใช่
topic ที่เราอยากจะชวนคุยวันนี้เหมือนกันเนาะ
ใช่
ว่าถ้าเกิดสิ่งที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์แล้วก็มีความสามารถที่จะสร้างสิ่งต่างๆได้ขนาดนี้เนี่ย
ครับ
แล้วอยู่ในมือทุกคนเนี่ยแล้วอนาคตมันจะเป็นยังไง
ถ้าเกิดทุกท่านดู Facebook ในเวอร์ชันแรกกับเวอร์ชันนี้มีความแตกต่างกันอย่างเทียบกันไม่ได้ วันนี้ Generative AI เนี่ยอยู่ในขั้นเหมือนลองนึกภาพตาม
อืม
Facebook ในในเวอร์ชันหนึ่ง ลองคิดดูว่า Generative AI ในอีก สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม
มันจะหน้าตาเป็นยังไง มันจะฉลาดแค่ไหน
โอ้โห
นะครับแน่นอนว่าในมุมของนักวิทยาศาสตร์คิดว่ามันน่าจะฉลาดหรือว่า
อืม
surpass ความฉลาดของมนุษย์ในเกือบทุกๆด้าน ในอีกไม่นานนี้ แต่ว่าสิ่งที่ตามมานะก็คือเป็นประเด็นหลักของการพูดคุยกันวันนี้นะครับคือ Responsible AI หรือ AI ที่มีจิตสำนึก นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนักพัฒนา AI เอง หรือการเอา AI ไปใช้ในองค์กร ทั้งสองส่วนเนี้ยจะต้องมีจิตสำนึก เพราะฉะนั้นเริ่มมีการพูดถึงเขาเรียกว่า AI governance AI Ethics
อืม
นะครับ AI Security เราเห็นปลายทางแล้วว่า AI มันจะ มันจะฉลาดตั้งมาก วันนี้เราต้องเริ่มมาคิดแล้วนะครับว่าเราจะควบคุม มันยังไงไม่ให้ทำร้ายมนุษย์
โอ้ point นี้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่มี AI ออกมาใหม่ๆเนาะตอนที่เราทุกคนได้ลองใช้ AI เนี่ย
ครับ
เราก็คุยกันว่าแบบเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกที่แบบ AI อ่ะจะมีความครีเอทีฟหรือ AI อ่ะจะมีความรู้สึก แต่วันนี้เขา create มากและเขามีความรู้สึกเปรียบเหมือนเป็นมนุษย์คนหนึ่งหรือแบบมีหลายๆคนที่พูดว่าจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่
AI มันคือ digital species คือเป็นแบบเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์เลยด้วยซ้ำที่เขามีวิวัฒนาการด้วยตัวเอง
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยพอเรามาถึงจุดๆนี้แล้วอะค่ะแบบเวลาที่เราพูดถึงว่าจริยธรรมหรือว่า integrity ในการใช้ AI เนี่ยในมุมของพี่เป้งคือเราต้องมองในมุมไหนบ้างในฐานะนักพัฒนาก่อน
โอเคครับ จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับคนเก่งนะที่ฉลาดมากๆ แต่ว่าวันนี้เราเราทุกคนนะเร่งกัน เราสอนให้มันฉลาด มันเหมือนเด็กที่สอนให้เด็กคนนี้ฉลาดเรียนเก่งต้องเป็นที่หนึ่ง
อืม
นะครับ แต่เรากลับลืมไปว่าเราลืมสอนคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรม
อืม
วันนี้ถึงจุดที่เราจะต้องสอนมันเพราะอะไร เพราะตอนนี้เราเริ่มเห็นปัญหา หรือว่าสิ่งที่มันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับมนุษย์มากขึ้นแล้วนะครับ
อา
เช่นมันมีข้อมูลนะว่าคนสมัยใหม่เนี่ยนิยมในการคุยกับ AI เนี่ยโดยเฉพาะเด็กเด็ก
อืม
Gen Gen Z ลงไปเนี่ยมีโอกาสที่มีแนวโน้มที่จะคุยกับ AI เหมือนเหมือนเพื่อนคนหนึ่งอะมากกว่าคุยกับมนุษย์จริง
ใช่หรืออาจจะคุยมากกว่าพ่อแม่ด้วย
คุยมากกว่าเพื่อนหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาอยู่กับ AI เยอะๆเนี่ย แล้วเราไม่ไม่ควบคุมเนี่ย มันแน่นอนว่าเกิดผลอันตรายและเกิดขึ้นจริงแล้วเมื่อไม่นานมานี้ที่มีเด็กคุยกับ AI แล้วเด็กมีสภาวะซึมเศร้า
อืม
นะครับแล้วแล้ว AI ก็มีการให้คำแนะนำในเชิงที่ ที่อาจจะเกิดผลเสียด้วยความเป็นเด็กนะครับอาจจะตีความไปในเชิงที่ AI เนี่ย แนะนำให้ไปมีมีการฆ่าตัวตายนะครับก็มีการฆ่าตัวตายจริงซึ่งผู้ปกครองก็ตอนนี้ก็ทำเรื่องฟ้องร้องกับกับผู้พัฒนา AI ที่เป็นเจ้าหลักอยู่ในตอนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
อืม
ง่ายๆสั้นๆนะครับที่มันจะสร้างความเสียหายจริงๆกับ มนุษย์เรา
อืม
กับผู้กับผู้ใช้งานโดยเฉพาะเยาวชน
ทีนี้ถ้าเกิดเราแบบฟังมาถึงตอนนี้แล้วอะเราแบบเป็นผู้พัฒนาหรือผู้ใช้งานนะคะแล้วเราอยากจะแบบว่าสร้าง Responsible AI เรามีหลักการยังไงบ้าง
ถ้าผมสรุปสั้นๆนะครับหลักการของการพัฒนาและการใช้ AI ในองค์กรเนี่ยนะครับมีอยู่ ห้า pillar หรือ ห้าเสาหลักนะครับที่เราจะต้องพิจารณาให้รอบคอบ
อืม อืม
ข้อข้อแรกเนี่ยคือเรื่องของความความ fairness หรือความยุติธรรม คือโมเดลหรือ AI ที่เราสร้างเนี่ยจะต้องไม่มี bias เอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่า AI เนี่ยมันเรียนจากข้อมูลนะครับก็คืออยู่ที่ชุดข้อมูลที่เราสอนนะเพราะฉะนั้นถ้าชุดข้อมูลที่เราให้ไปเนี่ยมีความเอ็นเอียงทางความคิด เช่นเอ็นเอียงทางด้านการเมือง เชื้อชาติเผ่าพันธุ์เอ็นเอียงทางด้านศาสนา ช่วงอายุ หรือว่า generation นะครับโมเดลที่ออกมามันก็จะมีความเอ็นเอียงไปทางนั้น เพราะฉะนั้นนักพัฒนานะหรือการเอาไปใช้เนี่ยมันควรจะต้องเป็นเป็นกลางนะพูดง่ายๆเป็นกลางมีความยุติธรรมกับคนทุกๆคน ในข้อที่สองเนี่ยต้องมี transparency
อืม
ต้องมีความโปร่งใสว่า AI ของคุณเนี่ยพัฒนามายังไง เอาข้อมูลมาจากไหน
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญต้องอธิบายได้ มันจะมีศัพท์คำหนึ่งเขาเรียกว่า explainable AI อันนี้เป็นศัพท์อย่างนึงก็คือ AI ที่ต้องต้องอธิบายได้ มันต้องอธิบายได้ว่ามันเอาข้อมูลมาจากไหน
อ๋อต้องมีการระบุแหล่งที่มา
ใช่ ถ้าท่านเห็นเคยใช้ ChatGPT แรก ๆ จะไม่เห็นแหล่งที่มา หลังๆเนี่ยมันก็คือหลักการหนึ่งที่เริ่มโดนใส่เข้ามา
อ๋อที่ที่เริ่มมีแบบลิงก์ให้ว่าเขาเอามาจากลิงก์ไหน
ลิงก์ให้ ลิงก์มาจากไหน ว่าข้อมูลตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ gen มาจากข้อมูลที่มาจาก black box หรือว่ามาจากการคิดอะไรก็ไม่รู้อ่าเรื่องที่สามเรื่อง privacy นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ก็คือเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
อืม
AI นะครับถ้าเอาข้อมูลส่วนบุคคลไปเรียนโดยที่ไม่ขอเจ้าของข้อมูลนะครับหรือการเอาข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ผิดวัตถุประสงค์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่สร้างความเสียหายนะสร้างอันตรายให้กับเจ้าของข้อมูลเป็นอย่างมากดังนั้นต้องมีหลักการข้อนี้ในการพัฒนาเสมอ
อืม
ข้อต่อไปก็คือ accountability
อืม
หรือความรับผิดชอบ เช่นต้องมีความรับผิดชอบว่าผลของ AI ที่ผมยกตัวอย่างเรื่องที่เด็กฆ่าตัวตาย
อา
นะครับซึ่งเป็นผลจาก outcome
อืม
ของ AI แล้วมีการพิสูจน์ทราบได้ว่าเป็นอย่างนั้นดังนั้นเจ้าของโมเดลหรือหรือบริษัทที่เป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน AI เหล่านั้น ต้องมีความรับผิดชอบในหลากหลายประเทศ เช่นรถไร้คนขับนะครับเราไปเกิดอุบัติเหตุไปชนคนตายอย่างเงี้ยใครรับผิดชอบ กฎหมายก็ต้องไปให้ทันกับเรื่องเหล่านี้ เพราะฉะนั้นผู้พัฒนา AI หรือเอา AI มาใช้ในผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ต้องมีความรับผิดชอบในสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าเนี่ยนะครับคือเรื่อง safety
อืม
เรื่องความปลอดภัยที่ผมบอกนะครับจริงๆแล้วมันมีหลักการอยู่ข้อหนึ่งของของเรื่อง safety อ่าก็คือว่าต้องมี human in the loop ถ้าเกิดมีการคุยกับ AI แล้วเป็นเป็นในเชิงของอาจจะก่อให้เกิดอันตรายนะครับต้องมี human in the loop คือต้องเอาคนเนี่ยเข้ามาอยู่ใน loop นั้นเพื่อมาแก้ปัญหาทันที ผมยกตัวอย่างจากเคสเดิมที่เด็กคุยกับ AI แล้วมีภาวะซึมเศร้า ถ้า AI เริ่มเข้าใจว่าเด็กคนนี้มีภาวะซึมเศร้านะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะทำร้ายตัวเอง
อืม
AI จะต้องมีสัญญาณตัวหนึ่งเพื่อจะไปไปบอก alert ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครอง หรือว่าบอกว่าให้คุณ contact
ผู้เชี่ยวชาญ
นะครับผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นมนุษย์
อืมอืม
นะครับไม่ใช่ตัวเองไปให้คำตอบด้วยตัวมันเองนะครับข้อนี้ก็คือข้อสุดท้ายที่เป็นจะทำให้การใช้ AI มันมีความปลอดภัยขึ้น
ซึ่งเป็น point ที่น่าสนใจมากนะคะในสิ่งที่เราพูดถึงเรื่องของ Responsible AI โดยเฉพาะคนที่ตอนนี้หาข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพกายโดยการคุยกับ
ใช่
AI
เยอะมาก
อ่าแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือมันก็มีเคสเหมือนกันที่แบบ AI บอกให้ไปใช้ยาประเภทนี้ประเภทนี้แล้วสุดท้ายไปใช้แล้วเกิดอันตรายต่อร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะลองสรุปตอนนี้ดูว่าเราอะในฐานะเป็นผู้ใช้อะเราจะมีส่วนหรือเราจะมีแบบวิจารณญาณในการใช้
ๆใช่ครับ
AI อย่างไรดี เพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าโลกเนี่ยมันหมุนไปกับการวิวัฒนาการเรื่อง AI และเราไม่ได้ทำเรื่องนี้หรือว่ามาพูดเรื่องนี้เพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกกลัวและต่อต้าน
ครับ
แต่ว่าเราจะสามารถที่จะวิวัฒนาการร่วมกันไปได้ยังไงดีคะพี่เป้ง
เมื่อกี้พูดไปในมุมของนักพัฒนาที่ต้องมีเรื่องเหล่านี้
อืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีกรอบระดับโลกในการเมื่อกี้ที่คุณหลินพูดในเรื่องของข้อมูลเชิงการแพทย์เช่น mental health อะไรต่างๆ ถ้าเป็นสิงคโปร์ก็จะมีคือคนที่จะให้บริการ AI ในเชิงของ เชิงการแพทย์เนี่ยต้องมีการ test ต้องมีการ verify ผ่าน
อืม
lab ผ่านการรับรองก่อนถึงจะออกมาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็มีโมเดลเหล่านี้นะเพราะเพราะการแพทย์เป็นเรื่อง sensitive มากๆไม่ว่าจะเชิงของข้อมูลเองแล้วก็ในเชิงของการให้คำตอบที่ไม่รู้จะผิดหรือถูกเพราะฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญหมอเนี่ยควรจะเป็นผู้เชี่ยวชาญแพทย์ที่ให้
อืม
คำตอบว่าควรจะทำแบบไหน ส่วนในมุมของภาครัฐหรือผู้กำกับดูแลเนี่ยก็ต้องมีการกำกับดูแลเหล่านี้มากขึ้น โดยเอาโมเดลจาก ต่างประเทศเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้ได้ หน่วยงานภาครัฐไทยนะครับโดยที่เรียกว่าสกมชเนี่ยที่ดูแลทางด้าน Cyber Security ของประเทศเนี่ยนะครับเขาก็เพิ่งออก guideline มาเมื่อไม่นานมานี้เป็น AI Security Framework ซึ่งเป็น framework ที่ถือว่าเป็นแนวหน้าของของอาเซียนเลย ในการควบคุมของการใช้ AI ในองค์กรเนี่ยให้มีความปลอดภัยมากขึ้นอันนี้คือในมุมของผู้กำกับดูแล ส่วนสุดท้ายในมุมของ user เราต้องมีวิจารณญาณประกอบในการเขาเรียกว่า cross check แน่นอนว่าคนที่เป็นอาจจะมีประสบการณ์หรือว่าเป็นผู้ใหญ่หน่อยเนี่ยนะครับถ้าได้ฟัง บทสนทนาเราวันนี้ก็อาจจะฉุกคิดว่าสิ่งที่ AI พูดเนี่ยเขาเรียกว่า hallucination เนาะการหลอนของ AI อาจจะเกิดขึ้นได้หรือการให้ข้อมูลที่ผิดเนี่ยเพราะว่า AI ตอนนี้ยังไม่รับการ control ใน ห้า pillar อย่างอย่างครบถ้วน คุณอย่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณต้องมีการเช็คกับแหล่งอื่นโมเดล AI ตัวอื่น หรือว่าคุณอาจจะ search เอง หรือคุณอาจจะโทรไปถามกูรูแต่ถ้าเกิด เช่นเยาวชน ซึ่งมีแนวโน้มที่จะคุยกับ AI มากกว่าคุยกับมนุษย์แล้วเนี่ยคนกลุ่มนี้นะที่เราควรจะให้คำแนะนำหรือว่าการดูแลใกล้ชิดนะในต่างประเทศเริ่มมีฟีเจอร์นะครับในการที่ถ้าเด็กในการใช้ AI เนี่ยถ้ามากเกินไปเนี่ยต้องมีต้องมีการ alert หรือมีการแจ้งเตือนผู้ปกครอง มีเขาเรียกว่า parental mode
อืม
นะครับในการให้ผู้ปกครองเข้ามากำกับดูแลมากขึ้นจากเคสต่างๆที่ที่เกิดขึ้นไป อันนี้ในมุมของของ user นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
Responsible AI เนี่ยไม่ไม่ใช่ผู้สร้างผู้กำกับดูแลมีหน้าที่เท่านั้น เราเองอ่ะ ที่ต้องอยู่กับมันอ่ะเราก็ต้องรู้เหมือนกัน
ใช่
ว่าจะต้องเช็คคำตอบกับมันยังไง
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะรายการ Tech Budding สิ่งที่เราชวนคุยมาทั้งหมดเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าเราไม่ได้ทำให้เรื่องของ Tech เนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวหรือมาเตือนแค่ว่ามันอันตรายแต่เราจะมาพร้อมวิธีใช้งานมาพร้อมสิ่งที่เป็นสาระสำคัญในการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าใกล้ Tech มากขึ้นโดยที่ไม่ต้องรู้สึกว่าเป็นภัยคุกคามแล้วเดี๋ยวตอนหน้า Tech Budding ของเราจะมาพูดเรื่องอะไรกันอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ